อยู่รายการพอยดี้เอาด้วยเหรอจะมีรายการด้วยเหรอรายการพอยดี้ค่ะเอาเอาเรื่องจริงๆก่อนนี่คือผู้ที่ทําให้เราได้มาถ่ายคลิปนี้ครับคือพอยค่ะพอยเจอร้านนี้องไงอันนี้คือถ่ายแล้วหรอถ่ายแล้วอ๋อนี่ไม่เคยถ่ายแบบสไตล์นี่ใช่ไหมใช่อันนี้จริงๆตอนแรกพอยอ่ะเจอในเฟบุงเนี่ยแหละค่ะแล้วส่งไปให้พี่พี่ในกลุ่มเสือแต่ว่าเผื่อพี่พี่เสืออยากมาถ่ายเป็นบุฟเฟ่ทุเรลียน พี่ๆเขาไม่อยากกินเขาไม่ชอบกินทุเรียนกันใช่แต่อันี้ชอบกินอันนี้ไม่ชอบกินอันนี้แต่นี่ชอบกินก็เลยพยายามผลักดันต่อว่ามันมีนะก็เลยออาเอาสักหน่อยนะครับบุฟเฟ่ทุเรียนใช่ขอให้กินได้มากสุดกี่ภูโอพี่คนกูกินได้เป็นลูกเลยอะลูกมวนมีกี่ภูอะฮะใช่กินจนตัวร้อนอะแล้ววันนี้ก็เลยชวนสาวผู้หลักทุเรียนมากินนะ้องลองที่รักทุเรียนมาทุกคนถ้ากินแล้วเก็บเม็ดไว้ด้วยนะเก็บเม็ดไว้ เพราอร่อยทุเรียนคืออะไรบอกให้คนที่ไม่เคยกินทุเรียนหน่อยทุกคนส่วนมากจะชอบบอกว่าทุเรียนบางคนก็บอกว่าเหม็นใช่ไหมบางคนบอกว่าหอมจนสำหรับหนูคือหอมเขาบ,บอกว่าทุเรียนฝรั่งเขามีคำเปรียบเทียบมันคือบลูชีสของฝรั่งมันคืออะไรที่ถ้าคนชอบชอบเลยคนเกลียดเลยแต่ว่าจะบอกว่าที่มีบุฟเฟ่ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทุเรียนนะที่นี่เขามีบุฟเฟ่อาหารคาวด้วยและอาหารคาวเขาหลายๆอย่างมีส่วนผสมของทุเรียนใช่เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ที่เนี่ยร์ปโคสเขามีทุเรียนเกือบยี่สิบเมนูเมนูที่เกือบทุเรียนใช่ไหมใช่ครับโโออ้เมีั้งขาวและหวานเดี๋ยวนะพี่โกงผัดไทยนี่มีทุเรียนด้วยหรอคือมันรวมๆรวมๆกันจนไม่รู้ว่าอะไรคือทุเรียนอ่ะแต่มันดูครีมมี่ครีมมี่เนาะอย่าบอกนะว่านี่คือพิซซ่าทุเรียนเนาะไปครับพิซซ่าทุเรียนครั้งแรกนี่มันเข้ากับชีสหมือนกันนะใช่เล้ายๆชีสผมว่า พ่อเขาบอกว่าทุเรียนฝรั่งเขาบอกว่าทุเรียนเหมือนบูชีทก็นี่ไงชีทมาแทนแทนชิดเลยมาลองกว๋วยเตี๋ยวก่อนดนีกว่าที่ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะกว๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยแบบสแต,ตนดาร์ดโรงแรมก๋วยเตี๋ยวอันนี้ทานยังไงเห็นมันมีอันนี้ให้ด้วยอะ่ะ น้ำซุปนี่เราก็ปรุงด้วยสับปะรดนะฮะในตัวน้ำซุปนะคร <ห 105. S 2> ouais ับครับแล้วก็คราวนี้ไอตัวสับปะรดเนี่ยเราใช้สับปะรดไว้แทนตัวมะนาวคราวนี้สับปะรดเวลาสับปะรดลงไปในน้ำซุปเนี่ยปริมันจะเปลี่ยนมันก็จะหอมแล้วก็ความเปรี้ยวของสับปะรดก็จะได้อาหารว่งชิมหน่อยอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อนี่คือแทงว่ามากินบุฟเฟ่ต์ที่ก็มีอันนี้ก็ตียดให้กินด้วยที่เดียวแน่นอนครับได้ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ก็เอาใครมาแนะนำให้เผ <en> right? <oh <soup> mm ื hmm. ่อท hm ้องกิน bueno ก๋วยเตี๋ยวนิดนึงใช่จะได้มากินก๋วยเตี๋ยวน้ำดูนะหลากหลายหลากไลา์เกีัยวกับเกียวหวานทุเรียนเหรอครับใช่ป่ะเกียวหวานลำใหญ่อ๋อเขาไม่มีทุเรียนเดียวแล้ก็มีลำใหญ่ด้วยใช่เขามีผลไม้อื่นด้วยที่ลองหน่อยนะครับอารมณ์มันสับปะรดสับปะรดเหมือนตัวตัวลำใหญ่มันมาแทนสับปะรดได้ ที่นี่เขาจะมีแกงหมดมัสมั่นเขียวหวานแกงกะหรี่อะไรทุกอย่างก็ให้ผลไม้ในการทำพี่ว่าอาหารคาวที่นี่ผู้หญิงชอบฮะเพราะเป็นอาหารคาวที่แบบไม่ได้มีเนื้อสัตว์เยอะเกินไปรสชาติอร่อยคาวน่าจะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราลุยทุเรียนหน่อยดีกว่าแล้วไม่ได้มีแคทุเรียนนะที่นี่ผลไม้เทียบเลยจะเคี่ยวยโต๊ะก่อนอ่ะกินเคียร์โต๊ะก่อน มาถึงพระเอกวันนี้แล้วทุเรียนเราเริ่มจากนี่ก่อนต้องเล่าให้ฟังว่าทุเรียนที่นี่เขามีหลายแบบนะแล้วก็บางวันก็มีพันไม่เหมือนกันแล้วแต่วันว่าเขาได้ทุเรียนอะไรมานะฮะแล้วเขาจะไล่ไปนี่คือนิ่มนิ่มหน่อยหนึ่งกลางๆงเริ่มกรอบและกรอบแล้วลแ,ลแต่คนชอบเราเริ่มจากอะไรดีทุเรียนกรอบก่อนกรอบก่อนนะใชนะ่อันนี้แบบกรอบนะเดีย๋วยวลองรีวิวก่น่นอืมอืมมีช่วงน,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 นิดเดียวเพียงอะไรบ้างหวน ไอ้บูลี่ไอ้บูลี่ี่ก่อนนะอันนี้อ่ะอันนี้ลองเขาบอกว่านิ่มขึ้นนิ่มขึ้นเพราะว่ามันกรอบข้างนอกแต่มันนุ่มข้างในมันนุ่มมาดีอ่ะผมก็ชอบแบบนี้เนอะรู้สึกว่ามันแบบไม่ไม่มีกลิ่นมากเกินไปอ่ะใช่ทุเรียนกรอบกลิ่นน้อยลงใช่ครับเฮ้ยไม่ได้คิดเป็นคนเดียวนี่ใช่ผมว่าถ้าคนที่แบบอยากจะเริ่มทานทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากกรอบก่อนถูกต้องเวลาพี่ให้คนหัดกินพี่ให้กินอันนี้ก่อนเลยกรอบใช่ เดี๋ยวไอ้ลองกินนี้ก่อนอันนี้ถือว่าสำหรับคนไม่กินกรอบเนาะเป็นไงชิ้นนี้อร่อยได้อยู่รู้สึกว่าแบบกลางๆิดงพี่ประมาณนี้เลยไอต่อไปเดี๋ยวน้องไอเรารู้ไหมว่าเรายิ้มตลอดเลยรู้ตัวเปรา่าเนี่ยผู้หญิงนี่คนถึงชอบกินผู้หญิงนี่ชอบจริงๆนะอร่อยอืออ่ะ ันนี้ผมรอให้คุณคุณหยิบพูขึ้นมาเลยไอ้เพราะ่อะไรทุเรียนนุ่มๆคืออะไรมันจะหวานกว่าทุเรียนกรอบแล้วก็กลิ่นหอมคือไอ้เป็นคนรู้สึกว่าทุเรียนมันหอมเพราะฉะนั้นแบบอันไหนที่มันนิ่มกลิ่นมันจะแบบมันเหมือนขนมาไข่ใช่เพราะมันสุกไปคือผลไม้สุกแล้วไงเอาไอไปอร่อยมากอะต่อไปมาดูของที่ไม่มีที่ที่อื่นดีกว่าเอาเราเริ่มจากอะไรก่อนดีเกยวทุเรียนหรอเกยวทุเรียนครับบ้าพอคอแตกจริงปะเนี่ย อุ่นๆอร่อยเลยอันนี้ดีนี่อันนี้น่ารักคาเปาไต้ทุเรียนเห็นป่าวมันก็รูปทุเรียนนะครับหน้าตาเป็นรูปทุเรียนเลยน่ารักมากข้าวผเสร็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็เหมือนอารมณ์กาไส้ขีมมากใช่อันนี้รสทุเรียนแท้กว่าอันนี้ไม่เหมือนทุเรียนครับเหมือนมะม่วงมันคือมะม่วงมอนส์อพี่จะขอสวรรค์ของมันเคยาไรรู้ป่ะคุณสั่งทุเรียนไปก่อนแล้วคุณก็เด็ดมะม่วงมาแล้วกินข้าวเหนียวทุเรียนมะม่วงพร้อมกัน ที่ขอบิงทูทุเรียนหน่อยใช่ไหมบิงทูทุเรียนแล้วมันมีที่ร้านอยู่จะบอกว่าคือทุเรียนนะทุเรียนบ้าอันนี้คือทุเรียนบ้ารสทุเรียนเพมเพมไงเฮ้เหมือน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 ไอติมตัดใช่ไหมไอ้บอกไอติมตัดตอนเด็กๆห้าบาทที่เขาแบบตัดตัดร้อยหมายลูกศรนะเอาจริงๆถูร้อยไป โอ้โหใจมาะอันเดียร์เทรนเนอร์ผมแนะนำะไรมาแค่กินอันนี้อันสุดท้ายหน่อยดีกว่าเดี๋ยวตกหล่นอยู่คือนนู่นอะไรอ่ะอันนี้เป็นทุเรียนย่างครับทุกคนโอเคดีมากจะเหมือนรสชาติกล้วยปิ้งเพราะมันมีน้ำปลาความลับสุดเพราะว่ามันจะได้กลิ่นของถ้าที่เขาย่างเฮ้ยเป็นยังไงบ้างความรักดีไหมเรื่อยๆเดี๋ยววันหยุดไปเจอเขาปั๊ ใช่เดี๋วกินนี้เสร็จแล้วก็ไปต่ออันนี้เหมาะพี่แนะนําเลยเนี่ยผมกาลังจะบอกทุกคนแล้วผมจะไปต่อได้ยังไงในเมื่อกินผู้เรียนขนาดนี้นี่คือดูแคปซูลน,นะครับที่บอกว่าตัวนี้ใครๆก็คุน้นูแคปซูลนี้เขาขึ้นอยู่เราเป็นปสินค้านําเข้าจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งบอกเป็นองค์ที่ช่วยทําให้ลมหายใจหอมสดชื่นมากๆเลยนะครับเป็นแคปซูลที่ไร้รอยต่อ4ชั้นนะทํางานแบบดูอลแอคชั่น <ๆ S 2> บบคือยับยั้งกลิ่นปากจากต้นตอคอเยับยั้งจากข้างในหอมสดชื่นเขาเค,าเคลมว่าเลย,ยังหอมเลยเดี๋ยวลองให้อายดมเด <laughs> พอเป็นสี่ชั้นดูว่ชไอ้แบบนี้บอกเลยว่าหอมเย็นเร็วแรงเลยยังหอมนะ mm hmm. แล้วตอนที่บอกมีเลือกทั้งหมด6รสชาตินะฮะนี่รสชาติแรกคือเพปเปอร์มินต์อันนี้คุณเคยอยู่แล้วต่อมานะครับคือเกรบฟุตต่อมาก็เป็นราสเบอร์รี่อ่านี่ดีต่อไปเมลอนอ่าอันนี้ผู้หญิงน่จะชอบเมลอนและนี้เป็นรสแบ็คสเปยร์มินนะหนุ่มๆแน่จะชอบสุดท้ายรสชาติที่6คือฮ mm ันนี่เลมอนอันนี้สดชื่นทุกเพศทุกวัยนะครับและสุดท้ายย้ำเลยไปซื้อมาเลยครับตลับไนตี้ดิชชั่นน่ารักมาก <laughs> รวมรสผลไม้ไม่ได้หนึ่งตลับคือมีผลไม้หลายรสเลยเห็นไหมนี่เป็นเทคโนโลยีดูวแอคชั่นนะคือดับเขาเรียกว่าดับกลิ่นปาก2อขั้นตอนดับตรงปากแล้วไปดับข้างในด้วยดีเลยครับแคปซูลเขามีเทคโนโลายีเคลือบร้อยต่อส่ชั้นดีเลยครับพี่แก่ที่ก่อนเลยารีพ่พี่ชอบแล้วบางคนบอกเวลาคนกดบางทีบอกว่ากดไม่ออกกดไม่ออกเทคนิคม, <c oughs> มันมีนิดเดียวเลยคว่ำก่อนแล้วขยะให้มันลงรูแล้วพอกดบู๊เสร็จมันก็ออกมาละง่าย สีเหลืองเออครับขยะกดเท่านี้นะครับออพออมเสร็จบุ๊ปแล้วก็คืนโรบายน์โายนจก็จะหอมขึ้นทันทีมีนะครับซื้อได้แล้วที่เซเว่น e อีเวนนะครับทุกสาขานะครับห้างสรรพสิบบนค้าชั้นนําและก็ร้านค้าชั้นนําทั่วไปที่ไหนก็ได้ที่มีคุณไปซื้อมาอร่อยแน่นอนครับเดี๋ยวได้นไปดูหน่อยนะแต่ละคนอิ่มไม่อิ่มยังไงพี่จะไปดูหนะ่อนึงแล้วแต่ละคนชอบอะไรเออเดี๋ยวไปดูหนะ่อยหนึ่งสองสามโอ้โหตายละสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วแปดเก้าสิบสิบเอ็สิบสองสิบสามสิบ ยี่แปดเม็ดนี่กินกันได้นะแต่กลับไปเจอแฟนเธออะไรกันหนู่มกำลังคิดอยู่เลยว่ากลับห้องไปน้องจะทันไล่ออกไปนอนนอกหไม่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่พี่ไม่เอาตัวหลักออริจินอลเพเปอร์มินต์ใบแกะดูแต่ก่อนอื่นพี่ขอกินของพี่ก่อนน้องรับไปเลิศมากจริงๆเม็ดเดียวรู้สึกมันเย็นรู้สึกเลยนะมันไหลมันไหลยไปนี่ไปเอาเอ่อเมลอนเนี่ยเมลอนตุ่ดาวเข้มๆหน่อยเอาจัดแปะเพเปอร์มินต์ใบ ลืมไปว่าเหลืองต้องเอาเหลืองเอา <c oughs> พอเรากินเสร็จเราอมปุ๊บนะกินเข้าไปนะสดชื่นข้างในปากยันคอยันข้างในแล้วไม่ใช่แค่นั้นบ<อ>างทีกินปากอันนี้มันเกิดจากบางทีเราใส่แมสต์อมแล้วบอ,อกเลยมันชื่นไม่ได้ชื่นแค่เขานะมันชื่นแถวด,ด้วยขอบคุณตกประโยกด้วยนะครับ บุฟเฟ่ต์นะครับทุเรียนชั้ง18นี่ไม่ได้มีปีแรกเหมือนมีมาหลายปีแล้วแล้ว,ลวก็ช่วงทัวร์นิสเตอร์เคทันมีอะไรว่างๆแวะมาเที่ยวที่ตึกประโยกนะวิวดีเหมือนเดิมประมาณนี้อยากเห็นทำอะไรก็พิมพไว้นะครับเดี๋ยวพิมพ์กับมอสเดีด๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนคอมเมนต์คุณผู้ดูต้องระวังนะ,ะคุณพิมพ์มาปุ๊บ,บเดี๋ยวนี้พิมพ์แบบชัดเอาไม่มบุอกชัดเอาเ <laughs> <laughs> จอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายหน่อย